ในการใช้ประตูตรวจจับโลหะนะครับ หลาย ๆ ท่านสงสัยว่าทำไมไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีโลหะเลย พระไม่ได้ใส่นะครับ ไม่มีมือถือนะครับ เหรียญต่างๆเอาออกหมดแล้ว แต่เดินผ่านประตูฮะ ลองเดินผ่านประตู อ้าวทำไมถึงร้องครับผม นั่นเป็นเพราะว่า เครื่องแต่งกายของเรานะครับ เช่นกระดุมนะครับ กระดุมเม็ดใหญ่ๆนะครับ ที่ติดอยู่ตามกางเกงยีนนะครับ กางเกงยีนเนี่ยจะร้องบ่อยที่สุดนะครับ จะเป็นปัญหาเลยนะครับ ทางแก้ทำยังไง ตัวเครื่องนะครับเขามีระบบปรับความไวหรือ sensitivity นะครับ ยิ่งค่า ความไวสูงนะครับ มันก็จะจับละเอียด ทีนี้ให้น้องเอนะครับ ปรับลงมาตอนนี้เราปรับอยู่ที่ 180 นะครับ ในระดับเอว อันนี้ผมจะเลือกปรับเฉพาะระดับเอวนะครับ ปรับไปที่ 150 ยังร้องอยู่ไหมครับเดินผ่านนะครับ ไม่ร้องนะเห็นไหมครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาอย่างแรกนะครับ อันที่สองครับไม่มีโลหะ กางเกงก็ไม่ใช่กางเกงยีนนะครับ กางเกงธรรมดาเลย ไม่มีกระดุมสักเม็ดหนึ่งนะครับ เดินผ่าน ไม่ร้องนะครับ แต่บางทีร้อง บางทีทำไมร้องครับ เห็นไหมฮะ สังเกตน้องนะครับ นั่นเป็นเพราะเราวางประตูนะครับ ใกล้กับ สิ่งที่เป็นโลหะ สิ่งที่เป็นสัญญาณกวนนะครับ อย่างบางหน่วยงานนะครับ ให้ถอดของไว้ข้างประตูนะครับ เอาของออกหมดเลยนะครับ เพื่อจะเดินผ่าน แต่ดันไปวางไว้ข้างประตูนะครับ โลหะรบกวนสัญญาณกันนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นโลหะชิ้นใหญ่นะฮะ สังเกตนะครับ สังเกตไฟตรงนี้ถ้ามันจับสัญญาณโลหะได้นะครับ มันจะขึ้น ผมเลื่อนเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว นะครับ ทีนี้ความแม่นยำความเสถียรจะลดลงนะครับ บางทีตรวจได้ แต่ความแม่นยำลดลงนะครับ ลองดูนะฮะเดี๋ยวผมเดินผ่านนะครับ ข้อเดียวยังข้อเดียวแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราไปวางใกล้กับเหล็กนะครับ ใกล้กับโลหะ หรือว่าสิ่งพวกสายไฟนะครับ สายไฟแรงสูง เสาสัญญาณโทรศัพท์ต่างๆนะครับ มันจะรบกวนเครื่องนะครับ หรือกระทั่งบางคนวางที่พื้นที่เป็นโลหะนะครับ บางคนทำฐานขึ้นมาซื้อประตูไปนะครับทำฐาน เป็นฐานเหล็กวางอย่างนี้ก็กวนเครื่องนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะมันกวนเครื่อง ทีนี้เดินผ่านดูไฟนะครับ ขึ้นหมดเลยไหมตรวจได้แต่ก็รวนนะครับ หรือบางทีไม่มีโลหะก็ร้องนะครับ ที่คนตัวใหญ่หรือว่าเราเดินไม่ตรงกลางนะครับ เราเดิน เห็นไหมครับ เราเดินเอาตัวไปใกล้นะครับ หรือว่าบางทีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายสัมผัสนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดังนั้นถ้าคนตัวใหญ่นะครับให้เราพยายาม เดินให้ตัวรีบๆนะครับหรือไม่ก็สั่งประตูที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าไซส์มาตรฐานเนี่ยเขาจะประมาณนี้นะครับเราก็พยายามเดินตรงกลางนะครับ พยายามเดินช้าๆนะครับประตูเนี่ยเขาจะตรวจ ประมาณนาที1วินาทีต่อ1คนนะครับดังนั้นเนี่ยเรา ควรจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับให้คนอยู่ห่างจากประตูประมาณ1เมตรนะครับรอคนข้างหน้าเดินผ่านแล้วเราก็เดินต่อนะครับ มีอีกเคสหนึ่งครับเราติดตั้งประตูในบริเวณพื้นที่มีการสั่นสะเทือนนะครับซึ่งเวลาพื้นสั่นสะเทือนนะครับมันก็จะร้องครับเห็นไหมฮะทั้งๆที่ไม่มีโลหะ สั่นนิดเดียวก็ร้องนะครับ ดังนั้นพื้นที่ที่เราติดนะครับ ต้องไม่สั่นสะเทือนนะครับหมายถึงว่ามีรถ10ล้อรถคันใหญ่วิ่งผ่านไปมานะครับหรือมีการก่อสร้างพื้นดินสะเทือนประตูก็จะทำงานผิดปกติเหมือนกันนะครับบางที่นะครับ มีลมพัดแรงนะครับพัดแรงมากๆจริงๆนะครับอย่างเมืองชายทะเลพวกนี้ครับก็มีผลให้ประตูทำงานคลาดเคลื่อนได้นะครับดังนั้นสถานที่ติดตั้งต้องเตรียมพร้อมนะครับ ลำดับต่อไปที่ผมกลัวที่สุดนะครับ ปรับลดความไวแล้วสถานที่พร้อมแล้วทำทุกอย่างพร้อมแล้วเอ๊ะแต่ทำไมประตูยังร้องอยู่นะครับประตูยังร้องโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับนั่นคือโครงเสื้อในนะครับผม เห็นไหมครับอ้าวร้องทำไมอ๋อนาฬิกา
นาฬิกา
เดินผ่าน ครับ สุภาพสตรีท่านนี้ไม่ร้องนะครับแต่ถ้าเขาเปลี่ยน ชุดชั้นในใหม่นะครับลองดูครับเดินผ่านเลยครับ อ้าวทำไมร้องนะครับนั่นฮะเพราะว่าเขาเปลี่ยนชุดชั้นในนะครับซึ่งบางตัวก็ร้องนะครับ บางตัวก็ไม่ร้องผมลองเปลี่ยนอีกตัวนะครับ นี่ฮะตัวนี้ ทำไมตัวนี้ร้องนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งที่2ตัวเนี้ยตะขอเหมือนกันเลย นะฮะ นี่ครับเหมือนกันทุกอย่างครับเป็นแบบโครงไซส์เดียวกันนะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับคือ1ความหนาแน่นของโลหะนะครับชนิดโลหะต่างๆนะครับ มีผลหมดเลยนะครับ
ดังนั้นนะครับเมื่อเดินผ่านประตูมาแล้วเครื่องร้องเตือนนะครับแต่ตัวเราไม่มีโลหะไม่ต้องตกใจนะครับเครื่องอาจจะตรวจเจอ สิ่งต่างๆนะครับที่เป็นโลหะในร่างกายโดยที่เราไม่รู้นะครับเช่นกระดุมกางเกงยีนนะครับโครงเสื้อในหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราใส่นะครับให้รักษาความปลอดภัยนะครับใช้เครื่องตรวจจับโลหะแบบพกพาสแกนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมประตูถึงร้องนะครับ ซึ่งทีมรักษาความปลอดภัยนะครับมีความสำคัญมากนะครับกับ งานลักษณะนี้นะครับถ้าเจอกระเป๋าเราต้องแยกออกไปก่อนนะครับแล้วอีกทีมหนึ่งอีกคนหนึ่งเปิดกระเป๋าดูส่องไฟเข้าไปค้นกระเป๋านะครับส่วนตัวของเราเอาเฟอร์นิเจอร์ออกให้หมดนะครับ ถอดทุกอย่างออกให้หมดแล้วเดินผ่านนะครับ ถ้ายังร้องใช้เครื่องนี้ตรวจนะฮะเราก็จะเจอสาเหตุแน่นอนว่าทำไมมันร้องนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าผู้ใช้ลูกค้าเข้าใจหลักการของมันนะครับ และเตรียมสถานที่อย่างที่ผมพูดในต้นคลิปนะครับก็เชื่อได้ว่าประตูตรวจจับโลหะนะครับ จะสามารถช่วยแก้ปัญหาลูกค้านะครับ ตรวจอาวุธรักษาความปลอดภัย ป้องกันการทุจริตได้แน่นอนนะครับ โอเคครับ